สวัสดีครับพี่น้องเดี๋ยวผมจะพาวันนี้พาไปเมืองตลาดนะครับสินค้านะครับจาก นะครับโอท็อปชุมชนนะครับบรรยากาศข้างในสิมีอย่างเนี้ยนะโอ้บรรยากาศ สุดยอดเลยครับเนี่ย สุดนะครับเสื้อเบญจสีนะครับเนาะผู้ใดอยากได้นะครับ ของไทยงาม นะครับ นี่บรรยากาศนะครับพี่น้องโอ้สเลิดงามแห้งพี่น้องสเลิดยังงามเลยนะครับผ้าไหม มีกำไรนะครับ กำไร เกลียวครับกำไรเกลียวนะครับผู้ใดอยากได้ได้ มีสเลิดมีผ้างามงาม นี่เป็นบรรยากาศ ตลาดสินค้าโอท็อปนะครับ อันนี้ <laughs> อันนี้ ผมจะไปเลี้ยงพระนะครับผู้ใดอยากได้งานถักงานทอมาเมืองใดนะครับ เนี่ย
มองกล้องด้วยนะคะมองกล้องด้วยนะคะ
เสื้อไหมเสื้อหยังนะครับยางงาม อ่ะสวัสดีครับ ทานข้าวแล้วบอกครับวันนี้
FC ค่ะ FC อาจารย์ค่ะ
ขอบคุณครับ
สวัสดีนะคะสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ ทานข้าวหรือยังครับ
ทานแล้วค่ะอาจารย์
เฮ็ดหยังเนาะครับนี่
นี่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 
โอ้สุดยอดเลยครับ
บาติกค่ะ
วันนี้อยากได้มามันอยู่ศาลากลางด้วยครับพี่น้องเด้อนะครับตลาด
เยอะแยะเลยค่ะ
นะครับตลาดโซนท็อปนะครับ
ฝากร้านรจนาด้วยนะคะอาจารย์
ครับ โอเคครับถ่ายรูปด้วยกันครับ หนึ่งสองโอเคครับ
ค่ะ
ยินดีพี่แห้งครับ
ค่ะเช่นกันค่ะอาจารย์
ครับครับ ครับผม อันนี้งานครับของดีนะครับโอท็อปนะครับของดีชุมชนครับบรรยากาศนะครับผ้าไหมผ้าสเลิศอย่างเงี้ยเอ้าสวัสดีครับ
เป็นพี่อาจารย์มาน่ะ
สวัสดีครับ กินข้าวแล้วมั้งครับ จอบถ่ายรูปต้องการเรื่องสอง โอเคครับ ขายดีนะครับส่งที่ส่งมานักศึกษาครับครับ
ขายดีทุกวันอยู่ค่ะ
โอ้สุดยอดเลยครับ นี่ต้องสดเลยผู้ใดอยากได้นะผู้ใดอยากให้ยิบแต่ยังว่าเบิ่งได้สดๆเลยนะครับเนี่ยจ้า
ขอบคุณหลายๆค่ะ
จ้า นี่ครับบรรยากาศเอ้าสวัสดีครับพี่ <laughs> นี่ครับคุณพี่เพื่อน
เอาค่ะ
นะครับสุดยอดเลยครับเนี่ย บ้าน สไลด์ผู้ใดอยากได้ผ้าไหมเนาะไว้ได้พี่นะครับ งานซื้อโอ้งามแฮงเนาะ ผมสิซื้อไปใส่บ่นี่มันคือมากกว่า
อาจารย์ต่อมาเยี่ยมนะคะ
โอเคครับเป็นไงบ้าง
อาจารย์ต่อมาเยี่ยมปีใหม่นะคะ
สวัสดีปีใหม่นะครับถ่ายรูปด้วยกันครับนี่ครับดูโชว์ลายผ้าครับโชว์ลายผ้าครับเดี๋ยว
ชมอะไร
โชว์สุดยอดเลยครับ สวยของงามโอ้งามแฮงพี่น้อง เดี๋ยวถ่าย โอ้สวยมากเลยครับผมใส่ได้ป่ะครับ เดี๋ยวถ่ายรูปก็ผีมาครับพี่ครับโชว์ผ้าอะไรสวยๆครับเรียงสองเดี๋ยวเรียงสองนะโอเคครับยินดีพี่ครับดีครับทานข้าวหรือยังครับ
กำลัง
โอเคครับ มันหมานนะครับโชคดีครับสวัสดีพี่แองครับสวัสดีครับ ครับ ครับพี่น้องอันนี้ก็ไป ครับอันนี้บรรยากาศต่อไปอ้าวสวัสดีน้องโดเนียน้องเนี่ย สวัสดีครับเมื่อกี้เห็นร้องเพลงอยู่ เดี๋ยวเดินดูก่อนเดี๋ยวแวะมาแล้วโอเคครับ โอเคครับถ้ามาโซนนี้ก็จะมีคาราโอเกะให้ฟังด้วยนะครับ อันนี้ก็นี่ครับผ้าไหมผ้าหยังไล่ครับนี่ผ้าสบายผ้าหยังย่างสวยย่างงามของสวยๆงามๆของศรีสะเกษเนี่ยครับมาเมืองมาชมได้นะครับของสวยงามแฮงครับเนี่ยบรรยากาศนะครับเนี่ยของหลายผ้าไหมหลายแฮงครับพี่น้องนะครับอยากให้พี่น้องมาเมืองเองนะครับอันนี้ครับแม่มาเมืองเองจังสิได้เห็นคักเลยครับเนี่ยพี่น้องมาเมืองเองนี่เห็นคักแฮงเลย <laughs> นี่ครับสุดยอดนะอันนี้ก็เป็นบรรยากาศนะถือว่าเป็นนะครับกระต้าน้อยคู่น้อยก็หลายนะครับเนี่ยบรรยากาศนะครับสุดยอดเด้อนะครับนี่ของดีสวยงามครับพี่น้องผู้ใดอยากได้เดี๋ยวถ่ายรูปกัน <laughs> นี่ครับนี่ก็จะเป็นโซนนะครับของจากชุมชนเนาะนะครับผู้ใดอยากได้ก็มาแวะมาเวียนนะครับ <laughs> นี่กำลังผู้ใดอยากได้เสื้อก็งามย้อมสีธรรมชาตินะครับเดี๋ยวสิพามาเมืองนี่นะครับที่ว่าเป็นเสือส่งกันดีครับมาเมืองแต่ได้โอ้มีแต่ของสวยๆงามๆนะครับพี่น้องอันนี้เอาบรรยากาศมาเว้ามาสู่ฟังพี่น้องผู้ใดนะครับอยากเมืองนะครับอยากซื้อของดีๆครับมาพอสวัสดีครับสวัสดีครับ
ตำบักหุ่งนำกัน
ถ้าผู้ใดหิวครับมีตำบักหุ่งนะครับเนี่ยมานี่เพิ่นก็ดี
มาเด้อจ้าตำบักหุ่งนะคะ ตลาดย้อนยุคค่ะ
แต่ละย้อนยุคครับโอเคครับนะ
เพื่อละอายกินข้าวหรือบ่
กินแล้วก็เอ้าสวัสดีครับ ทานข้าวหรือยังครับโอเคครับพี่น้องเดี๋ยวครับผู้ใดอยากมาชมนะครับมาในโซนตลาดนี่ของดีจากชุมชนนะครับหลายๆ
งานต่อเด้อค่ะ
โอเคครับผู้ใดอยากได้เสื้อสวยๆนะครับมาเมืองใดเนาะนะครับเดี๋ยวผมจะไปถ่ายรูปให้มันใกล้ๆนะครับเดี๋ยวนะครับผู้ใดสนใจนะเพิ่นให้แวะบางได้นี่เพิ่นย่างตรงมาจากกาชาดนี่ก็แวะเข้ามานี่โอ้สุดยอดเลยนะครับพี่น้องแวะมาจาก <laughs> โอเคครับพี่น้องอยู่ดีมีแฮงผู้ใดเมืองผมจะเพิ่งเสื้อได้ให้มาเมืองเองนะครับ <laughs> โอเคครับอยู่ดีมีแฮงครับพี่น้องเดี๋ยวพอกันเนอะ